สวัสดีครับ วันนี้สอนวิธีการปรับแอร์โดยที่เราไม่ต้องมากดหน้าจอทัชสกรีนแล้วนะครับ หน้าจอหลักนะครับ เวลาเซตเราไปทางขวานะครับ กดไปที่รถยนต์ครับ ตรงความสะดวกนะครับ ถ้าอยู่แถบอื่นกดที่ความสะดวกก่อนนะครับ แล้วก็เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะมีรูปดอกจัน ผมเรียกเป็นรูปดาวเนาะ อ่า ตรงนี้นะครับ เราเลือกเป็น Air Condition นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ย วิธีการใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ก็คือ เวลาเราขับรถอยู่นะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่มดาวตรงนี้นะครับ เพื่อให้หน้าจอแอร์ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะโยกขึ้นลงนะครับ ซ้ายขวาเนี่ยเพื่อปรับได้เลย โดยการกดขึ้นหรือลงนะครับ มันจะกลายเป็นปรับอุณหภูมิขึ้นก็คืออุณหภูมิสูงขึ้น กดลงก็ลดอุณหภูมินะครับ ซ้ายและขวาเนี่ยจะเป็นเพิ่มแรงหรือลดแรงลดพัดลมนะครับ โอเค หลังจากนั้นเราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มดาวอีกหนึ่งครั้งนะครับ เป็นการปิดนะครับผมอ๋อลืมบอกถ้าเรากดตรงกลางปุ่มจอยสติ๊กทางขวามือนะครับ มันจะเป็น Air Auto ครับ แบบนี้เลย โอเคนะครับ อ่าแล้วกดดาวอีกทีนึง มันก็จะเป็นการปิดแล้วครับ ทีนี้เราก็สามารถที่จะขับขี่แล้วปรับแอร์ได้อย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ
Let it go, can't nobody go. Take our bodies higher and higher.